ขอสั่งปลาราดพริกหนึ่งร้อยจานครับ
ร้านเราไม่มีปลาเยอะขนาดนั้นหรอกครับ อ้าวพี่ตูน เออพี่มาได้ไงครับเนี่ย
ฉันก็เอาของฝากมาให้แกไง ทำไม เดี๋ยวนี้แกไม่ต้อนรับฉันแล้วเหรอ
โถพี่ตูนพี่พูดอะไรของพี่เนี่ยแค่พี่มาที่ร้านของผมแค่นี้ผมก็ดีใจมากที่สุดแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องมีของฝากเลย พี่เข้ามานั่งก่อนสิ
อ้าวพี่ตูน พี่มาแล้วเหรอ หนูได้ข่าวมาว่าสองปีมานี้ธุรกิจที่พี่ทำอยู่ได้กำไรมาไม่น้อยเลยนี่ ตอนนี้พี่เพิ่งจะนึกถึงฟีฟ่าเขาเหรอ แต่หนูจำได้ว่าพี่
เออ ผมจำได้ว่าพี่ตูนชอบกินปลาราดพริกร้านของเรามากที่สุดเลยนี่ไปเราไปทำปลาราดพริกให้พี่ตูนกินกันเถอะ พี่ตูนครับพี่นั่งรออาหารแป๊บหนึ่งนะ คุณมานี่นั่นน่ะ นั่นนี่คุณคิดจะทำอะไรของคุณ
ฉันคิดจะทำอะไรงั้นเหรอ แล้วคุณล่ะทำไมไม่รู้จักคิดบ้าง วันนี้ยังไง ฉันก็ต้องไปทวงเงินกับเขา เขาติดเงินเราอยู่ห้าแสนบาท ติดมาตั้งกี่ปีไม่ยอมคืนให้เราสักที
พี่ตูน ผมรู้ว่าช่วงนี้บริษัทของพี่เกิดปัญหา พี่ต้องเจอกับความลำบาก แต่ว่าผมก็ไม่ได้มีเงินทองมากมายอะไรหรอกนะ ผมก็เลยเอารถยนต์ของผมไปขาย ได้เงินมาห้าแสนบาท ช่วงนี้พี่ก็เอาเงินนี้ไปหมุนก่อนแล้วกันนะครับ
ฟีฟ่า พี่ขอบใจแกมากนะ งั้นเงินนี้พี่ขอเอาไปหมุนก่อนแล้วกัน รอให้พี่ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปก่อน ถ้าบริษัทพี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว พี่สัญญาว่าพี่จะคืนเงินให้แกมากกว่านี้แน่นอน
ตอนนี้ธุรกิจที่เขาทำอยู่ก็ได้กำไรตั้งเยอะแยะฉันจะไปทวงเงินกับเขาแล้วมาทำไมเหรอ
พี่ตูนบริษัทของเขาก็เพิ่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่จะว่าไปเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่คืนเงินเราสักน้อย พอเถอะคุณรีบไปเตรียมอาหารไป
ฟีฟ่าฉันขอบอกคุณเลยนะวันนี้ถ้าเขาไม่ยอมคืนเงินให้กับเราเขาก็อย่าหวังว่าเขาจะได้ก้าวเท้าออกจากร้านของเรา
อืม อาหารร้านแกเนี่ยไม่ได้กินหลายปีรสชาติก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ เออฟีฟ่า แกมีอะไรในใจหรือเปล่า ทำไมดูสีหน้าแกเหมือนไม่มีความสุขเลยล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ผมก็มีความสุขดีนี่
แกมีความสุขก็ดีแล้ว มา เรามาชนกันหน่อยดีกว่า
ครับพี่
ดื่ม
นั่น คุณช่วยไปเอาเหล้ามาให้พี่ตูนเขาเพิ่มหน่อยสิ อ้าว ยังจะมองผมอยู่ทำไมรีบไปสิ
เออฟีฟ่า
ว่าไงครับพี่ตูน
หลายปีที่แล้วในช่วงเวลาที่พี่ลำบากที่สุด แกเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่ แกถึงกับต้องขายรถของตัวเองเพื่อเอาเงินมาให้พี่ยืมห้าแสนบาท เรื่องนี้พี่ไม่เคยลืม ตอนนี้ บริษัทของพี่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว วันนี้พี่เอาเงินห้าแสนบาทมาคืนให้กับแก แกลองนับดูก่อนสิ
พี่ตูน พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ผมก็ไม่ได้รีบใช้เงินอะไรสักหน่อย อืมแต่จะว่าไปความสัมพันธ์ของมิตรภาพระหว่างเราสองคนเงินพวกนี้ผมไม่จำเป็นต้องนับก็ได้ครับ
งั้นก็แล้วแต่แก เออ พอดีพี่มีงานที่ต้องทำที่บริษัทอยู่ ถ้างั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
พี่ตูน พี่จะรีบไปไหนของพี่เนี่ย
เอาน่าไว้ว่างๆอ่ะเราค่อยมาดื่มด้วยกัน
เพื่อนคุณคนนี้เขาเป็นคนดีจังเลยเนาะยืมเงินเราไปนานขนาดนี้ดอกเบี้ยสักนิดก็ไม่มีให้นี่เขาเห็นคุณเป็นเพื่อนของเขาจริงๆเหรอ
พอเถอะ เงินเขาก็คืนให้เราแล้วนี่ไงคุณจะมาพูดอะไรเยอะแยะอีกเนี่ย
แล้วฉันพูดผิดตรงไหนเหรอถ้าเราเอาเงินนี้ไปฝากธนาคารเราก็ได้ดอกเบี้ยอยู่นี่แต่จะว่าไปตอนที่คุณยืมเงินให้กับเขาเขาเคยสัญญากับคุณว่ายังไงเขาจะคืนเงินให้คุณมากกว่าเงินที่เขายืมไปไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะคุณได้เงินเกินมากี่บาทหรือว่ากี่สตางค์ล่ะ คุณไม่อยากให้ฉันพูดเรื่องนี้แต่คุณยอมให้เพื่อนของคุณมันหลอกคุณง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
พอเถอะพอเถอะคุณไม่ต้องพูดแล้วรีบมาเก็บถ้วยชามพวกนี้ซะ
นี่มัน
เป็นไงล่ะ ดอกเบี้ยเยอะขนาดนี้พอใจคุณหรือยัง พี่ตูน ดอกเบี้ยนี้มันเยอะเกินไปมั้งครับ
อันนั้นไม่ใช่ดอกเบี้ยหรอก มันคือค่ารถที่เพิ่มมูลค่าจากความสัมพันธ์ของมิตรภาพของเราต่างหาก